ม
ทีนี้มันก็จะมีเวลา
อืม
ถ้าจะพูดถึง
โอเคถ้าผมเจอ
มัน จะมีเวลา
อืม
ซึ่งถ้ามันหลุดออกมาแล้วเนี่ยเข้าออกมาแล้วเนี่ยนะ ประจวบกับหมายถึงว่าเวลานั้นเนี่ยเข้ามาถึงมันทีนี้มันก็จะเข้าออกเป็นประจำแล้ว
เวลากี่โมงฮะ
ไม่ใช่เป็นเวลากี่โมงเป็นเวลาที่ เดือนหรือปี หรือวันที่ดาว2และดาว5เนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งนั้น
ในตำแหน่งตะวันตกเฉียงใต้
ครับ
ซึ่งอันนี้ต้องไปดูตามหลักวิชา
มันอาจจะเป็น อย่างเช่นตำแหน่งนั้นนะฮะ ในตำแหน่งนั้นเนี่ยมี เขาเรียกว่าอะไรมีสัญญาณอย่างเช่นถังขยะสองถัง
อ่า
หรือว่ามีอะไรที่เหมือนกันนะมาตั้งอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่ม
อืม
ซึ่งนับไปแล้วเนี่ยมี5ชิ้น
อืม
2กับ5พอรวมกันปั๊บเนี่ยประตูมันจะเปิดเอง
อ๋อถ้าอย่างนั้นโอเคเอาใหม่ ผมกลับไปดู มุมตะวันตกเฉียงใต้ของบ้านผมมืดหรือเปล่า
นะฮะ
มีต้นกล้วยหรือเปล่าแขวนระฆังลมหรือเปล่ามีกระจกหรือเปล่า
ครับ ครับ
ถึงแม้ว่าสมมติว่าไม่มีกระจกไม่มีระฆังลมไม่มีต้นกล้วย หรือ ไม่มีความมืด
ครับ
แต่ถ้าผมมีต้นไม้สองต้นวางไว้กับหินสวยๆห้าก้อน
อืม
กลายเป็นพื้นที่ที่เปิดประตูให้เขาอีกเหมือนกัน
ครับ
อืม
คือพวกนี้มันจะมีเหตุและผลแล้วก็จะมีรูปแบบของมัน